สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับเหลียงโตโยต้าพาทัวร์นะครับ วันนี้ผมมีรถช่วงยาว โฟร์ wheel สวยๆ แต่งสวยๆ มาให้ชมกันด้วยครับ รถช่วงยาว โฟร์ wheel คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปด เกียร์ธรรมดานะครับ มีแค่รุ่นเดียวนะครับ เดิมๆเนี่ยจะเป็นรถยกสูงมาเลย แต่โป่งของเขาจะเล็กกว่ารถยกสูงทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ล้อจะเป็นล้อกระทะขอบ สิบเจ็ด มาจากโรงงานนะครับ ส่วนคันในคลิปนี้มีการเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางใหม่นะครับ ล้อเป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ แล้วก็มีการยกขึ้นอีกประมาณ สอง นิ้วครึ่งถึง สาม นิ้วนะครับ มีการติดกันโครงหลังสวยๆสีแดงนะครับ เป็นอาร์มมาเลยแบบนี้เลยนะครับ แบบในภาพเลย มีการเพิ่มเติมบันไดข้างมาด้วยนะครับ เพราะรถยกสูงช่วงยาว โฟร์ wheel เนี่ยจะไม่ได้มีบันไดข้างมาให้นะครับ เราต้องติดเพิ่มนะครับ สำหรับสเปคยางตัวนี้นะครับ อยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ กันชนหลังสวยมากนะครับ พร้อมที่เกี่ยวขอด้วยครับสำหรับ revo รุ่นปัจจุบันนะครับ หยุดผลิตไปแล้วนะครับ ตอนนี้จะแจ้งข่าวว่าปิดรับจองแล้วนะครับ เนื่องจากว่าถ้าจองมาตอนนี้ก็ไม่ทราบว่าจะได้รถหรือไม่นะครับ ทางโรงงานโตโยต้าได้เตรียมผลิตรถยนต์ revo รุ่นปรับปรุงใหม่ที่จะส่งจำหน่ายเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาแล้วนะครับ มีการผลิตแล้ว แล้วก็เตรียมตัววางจำหน่ายแล้ว ราคากับเงื่อนไขรอประกาศอยู่นะครับ ที่วันนี้ถ่ายคลิปตัวนี้มาให้ดูเนื่องจากว่า revo ช่วงยาว โฟร์ wheel เนี่ยคงไม่ได้มีเปลี่ยนอะไรมากมายครับ เผื่อลูกค้าสนใจจะแต่งแบบนี้ ทางโชว์รูมของเหลียงมีรับแต่งแบบนี้ออกจากโชว์รูมเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจแต่งรถสไตล์นี้นะครับ ทักไลน์มาเลยนะครับ ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวเหลียงจะฝากลิงก์ไลน์ลิงก์ เฟซบุ๊ก ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปผมจะฝากเบอร์โทรศัพท์ไว้นะครับ และ revo รุ่นเก่ารุ่นปัจจุบันนี้นะครับ ต้องขอประกาศอย่างเป็นทางการว่าขออนุญาตหยุดรับจองก่อนนะครับ แล้วจะแจ้งข่าวผ่านทางช่องอีกครั้งนะครับ ว่า revo รุ่นปรับปรุงใหม่ที่จะวางขายในเดือนสิงหาคมนี้มาเมื่อไหร่ รายละเอียดเป็นยังไงบ้าง ราคาเงื่อนไขเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ แล้วจะนำข่าวดีมาฝากอีกนะครับผม รอชมของดี อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ